สรุปราคาผักวันนี้วันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ข้อมูลอ้างอิงจากเว็บไซต์ตลาดสี่มุมเมืองเป็นราคาสูงสุดไซส์ใหญ่สวยเท่านั้น กวางตุ้งใบกิโลกรัมละ ยี่สิบสี่ บาท กวางตุ้งดอกกิโลกรัมละ สามสิบ บาท กะหล่ำปลีแต่งผลกิโลกรัมละ สิบห้า บาท กะหล่ำปลีม่วงกิโลกรัมละ สามสิบ บาท กะหล่ำดอกกิโลกรัมละ ยี่สิบ บาท กะหล่ำปลีเขียวกิโลกรัมละ เก้า บาท กะหล่ำปลีหัวใจกิโลกรัมละ ยี่สิบห้า บาท คะน้าต้นกิโลกรัมละ ยี่สิบ บาท คะน้ายอดกิโลกรัมละ สามสิบสี่ บาท คะน้าฮ่องกงกิโลกรัมละ แปดสิบ บาท ผักกาดขาวลุ่ยกิโลกรัมละ สิบห้า บาท ผักกาดเขียวปลีกิโลกรัมละ สิบ บาท ผักกาดหอมกิโลกรัมละ แปดสิบ บาท ผักกาดแก้วกิโลกรัมละ สี่สิบ บาท ผักกาดสร้อยกิโลกรัมละ สี่สิบ บาท ผักบุ้งจีนกิโลกรัมละ ยี่สิบ บาท ผักบุ้งไทยผักบุ้งแก้วกิโลกรัมละ ยี่สิบสี่ บาท ผักบุ้งนากิโลกรัมละ สี่สิบ บาท ตั้งโอกิโลกรัมละ แปดสิบ บาท ผักขึ้นช่ายกิโลกรัมละ หนึ่งร้อยสามสิบ บาท ต้นหอมกิโลกรัมละ ห้าสิบ บาท ต้นหอมญี่ปุ่นกิโลกรัมละ ห้าสิบ บาท ผักชีไทยกิโลกรัมละ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท ผักชีลาวกิโลกรัมละ หนึ่งร้อยสามสิบ บาท ผักชีฝรั่งกิโลกรัมละ ยี่สิบสี่ บาท รากผักชีกิโลกรัมละ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท ใบสะระแหน่กิโลกรัมละ เก้าสิบ บาท ใบกะเพรากิโลกรัมละ สามสิบ บาท ใบโหระพากิโลกรัมละ แปดสิบ บาท ใบแมงลักกิโลกรัมละ ห้าสิบบาท ใบกุ้ยช่ายเขียวกิโลกรัมละ สี่สิบบาท ใบกุ้ยช่ายขาวกิโลกรัมละ หนึ่งร้อย บาท ดอกกุ้ยช่ายเขียวกิโลกรัมละ ห้าสิบบาท ดอกหอมกิโลกรัมละ เจ็ดสิบบาท ใบมะกรูดกิโลกรัมละ ห้าสิบบาท ใบชะพลูกิโลกรัมละ สี่สิบบาท ต้นตะไคร้กิโลกรัมละ ยี่สิบหก บาท กระชายซอยกิโลกรัมละ ห้าสิบบาท กระชายหัวกิโลกรัมละ สี่สิบบาท ข่าอ่อนกิโลกรัมละ ห้าสิบบาท ข่าแก่กิโลกรัมละ สามสิบห้า บาท ขิงซอยกิโลกรัมละ สามสิบบาท ขิงแก่กิโลกรัมละ สามสิบบาท ขิงอ่อนกิโลกรัมละ เจ็ดสิบบาท พริกขี้หนูสวนหอมกิโลกรัมละ หนึ่งร้อยห้าสิบบาท พริกกะเหรี่ยงกิโลกรัมละ หนึ่งร้อย บาท พริกจินดาเขียวกิโลกรัมละ สามสิบห้า บาท พริกจินดาแดงกิโลกรัมละ สี่สิบแปด บาท พริกซุปเปอร์ฮอตเขียวกิโลกรัมละ สี่สิบห้า บาท พริกซุปเปอร์ฮอตแดงกิโลกรัมละ ห้าสิบห้า บาท พริกชี้ฟ้าเขียวกิโลกรัมละ หกสิบ บาท พริกชี้ฟ้าแดงกิโลกรัมละ ยี่สิบ บาท พริกยำขาวกิโลกรัมละ สี่สิบห้า บาท พริกยำเขียวกิโลกรัมละ สี่สิบห้า บาท พริกยำแดงกิโลกรัมละ สี่สิบบาท พริกหยวกกิโลกรัมละ สี่สิบบาท พริกหวานเขียวกิโลกรัมละ เจ็ดสิบบาท พริกหวานแดงกิโลกรัมละ เจ็ดสิบบาท พริกหวานเหลืองกิโลกรัมละ แปดสิบบาท พริกชี้ฟ้าเหลืองกิโลกรัมละ เจ็ดสิบบาท พริกขี้หนูยอดสนแห้งกิโลกรัมละ สองร้อยห้าสิบบาท พริกจินดาแห้งกิโลกรัมละ หนึ่ง ร้อยสี่สิบ บาท พริกใหญ่แห้งกิโลกรัมละ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท พริกชี้ฟ้าแห้งกิโลกรัมละ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท พริกไทยอ่อนกิโลกรัมละ หนึ่งร้อยแปดสิบ บาท ถั่วฝักยาวด้วงกิโลกรัมละ ยี่สิบห้า บาท ถั่วฝักยาวเส้นกิโลกรัมละ ยี่สิบ บาท ถั่วพูกิโลกรัมละ แปดสิบ บาท ถั่วลันเตาหวานกิโลกรัมละ หกสิบ บาท ถั่วงอกกิโลกรัมละ สามสิบ บาท ลูกน้ำเต้ากิโลกรัมละ ยี่สิบสี่ บาท บวบงูกิโลกรัมละ สี่สิบ บาท บวบหอมกิโลกรัมละ สามสิบ บาท บวบเหลี่ยมกิโลกรัมละ สามสิบ บาท กระเจี๊ยบเขียวกิโลกรัมละ ยี่สิบสี่ บาท ชะอมกำละ สิบแปด บาท ดอกแคกิโลกรัมละ สามสิบ บาท ฟักเขียวอ่อนกิโลกรัมละ สิบสอง บาท ฟักเขียวแก่กิโลกรัมละ แปด บาท ฟักลิ้นฟ้ากิโลกรัมละ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาท มะระขี้นกกิโลกรัมละ ยี่สิบสี่ บาท มะระจีนกิโลกรัมละ สามสิบหก บาท มะเขือพวงเด็ดคั่วกิโลกรัมละ ห้าสิบ บาท มะเขือพวงไม่เด็ดคั่วกิโลกรัมละ สี่สิบ บาท มะเขือม่วงกิโลกรัมละ สามสิบ บาท มะเขือยาวกิโลกรัมละ สามสิบ บาท มะเขือลายกิโลกรัมละ สามสิบ บาท มะเขือลิงกิโลกรัมละ สามสิบ บาท มะเขือสดิ้งกิโลกรัมละ สิบสี่ บาท มะเขือไข่เต่ากิโลกรัมละ สามสิบหก บาท มะเขือเปราะกิโลกรัมละ ยี่สิบห้า บาท มะเขือเทศราชินีกิโลกรัมละ ห้าสิบ บาท มะเขือเทศสีดากิโลกรัมละ สิบสอง บาท มะเขือเทศเนื้อกิโลกรัมละ เจ็ดสิบ บาท มะเขือเหลืองกิโลกรัมละ ยี่สิบ บาท มะเขือเทศท้อแดงกิโลกรัมละ สิบ บาท มะละกอดิบกิโลกรัมละ เจ็ด บาท มะละกอฮอลแลนด์กิโลกรัมละ ยี่สิบสาม บาท แตงกวากลางกิโลกรัมละ ยี่สิบห้า บาท แตงกวาอ่อนกิโลกรัมละ ยี่สิบหก บาท แตงร้านกิโลกรัมละ ยี่สิบสอง บาท ฟักทองทองอำไพกิโลกรัมละ ยี่สิบสี่ บาท ฟักทองลายกิโลกรัมละ สิบแปด บาท ฟักทองเกษตรกิโลกรัมละ ยี่สิบสี่ บาท ฟักทองสีเมืองกิโลกรัมละ ยี่สิบสี่ บาท แตงไทยอ่อนกิโลกรัมละ สามสิบ บาท แตงโมอ่อนกิโลกรัมละ สิบสี่ บาท ข้าวโพดอ่อนกิโลกรัมละ เจ็ดสิบ บาท ผักกระเฉดมัดใหญ่มัดละ สามร้อย บาท ดอกสลิดกิโลกรัมละ หนึ่งร้อย บาท ผักหวานป่ากิโลกรัมละ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาท ยอดผักปลังกิโลกรัมละ สิบ บาท สายบัวล่อกิโลกรัมละ สิบหก บาท หน่อไม้ฝรั่งเขียวกิโลกรัมละ แปดสิบ บาท หัวไชเท้ากิโลกรัมละ สิบห้า บาท หอมแดงไม่ตัดจุกกิโลกรัมละ สี่สิบห้า บาท กระเทียมไทยมัดจุกกิโลกรัมละ แปดสิบ บาท แครอทไทยกิโลกรัมละ ยี่สิบสอง บาท หอมหัวใหญ่ไทยกิโลกรัมละ สามสิบ บาท เห็ดนางฟ้ากิโลกรัมละ ห้าสิบ บาท เห็ดนางรมหลวงกิโลกรัมละ ห้าสิบ บาท เห็ดฟางเบอร์เล็กกิโลกรัมละ หนึ่งร้อย บาท เห็ดฟางเบอร์ใหญ่กิโลกรัมละ หนึ่งร้อยสามสิบ บาท มะนาวเบอร์เล็กลูกละ หนึ่งจุดสี่ บาท มะนาวเบอร์กลางลูกละ สามจุดสี่ บาท มะนาวเบอร์ใหญ่ลูกละ ห้าจุดหนึ่ง บาท เห็ดกระด้างกิโลกรัมละ หนึ่งร้อยหกสิบ บาท เห็ดขอนขาวกิโลกรัมละ หนึ่งร้อยสามสิบ บาท เห็ดหอมสดกิโลกรัมละ หนึ่งร้อย ต่อไปเราจะไปดูสถิติราคาผักบุ้งจีนย้อนหลังไปหนึ่งปีนะครับ ข้อมูลอ้างอิงจากเว็บไซต์ตลาดไทยนะครับ เมื่อเดือน พฤษภาคมนะครับปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับปีที่แล้วราคาสูงสุด อยู่ที่ ยี่สิบหก บาทต่อกิโลกรัมนะครับแล้วก็เดือนมิถุนายน สูงสุด ยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัมเดือนกรกฎาคมนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สูงสุด ยี่สิบห้า บาทต่อกิโลกรัมนะครับแล้วก็เดือนสิงหา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สูงสุดอยู่ที่ ยี่สิบหก บาทต่อกิโลกรัมนะครับแล้วก็เดือนกันยายนนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับสูงสุดอยู่ที่ ยี่สิบเอ็ด บาทต่อกิโลกรัมนะครับแล้วก็ ถัดมาเดือน ตุลาคมนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สูงสุดอยู่ที่ สามสิบหก บาทต่อกิโลกรัมนะครับแล้วก็เดือนพฤศจิกายน ราคาสูงสุดอยู่ที่ สามสิบหก เอ้ย สามสิบ บาทต่อกิโลกรัมนะครับแล้วก็เดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สูงสุดอยู่ที่ สามสิบ บาทต่อกิโลกรัมนะครับแล้วก็ ถัดมาก็เป็นปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับโดยเดือนมกราคมนะครับปีใหม่เลยนะครับ สูงสุดอยู่ที่ สามสิบสาม บาทต่อกิโลกรัมนะครับ แล้วก็ถัดมาเดือนกุมภาพันธ์ สูงสุดอยู่ที่ ยี่สิบสี่ บาทต่อกิโลกรัม ถัดมาเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับสูงสุดอยู่ที่ สามสิบสอง บาทต่อกิโลกรัมนะครับ แล้วก็เดือนถัดมานะครับเดือนเมษายนนะครับ สูงสุดอยู่ที่นะครับ สามสิบ ยี่สิบสาม บาทนะครับ ยี่สิบสาม บาทต่อกิโลกรัมนะครับ นี่ก็เป็นสถิตินะครับของราคาผักบุ้งจีนย้อนหลังไปหนึ่งปีนะครับ ข้อมูลอ้างอิงจากเว็บไซต์ตลาดไทยนะครับผมนะครับ ก็ทุกท่านก็สามารถนำไปเป็นข้อมูลนะครับเพื่อประกอบการตัดสินใจว่าจะปลูกผักบุ้งจีนนะครับช่วงไหนให้ออก สู่ตลาดเพื่อให้ได้ราคาดีนะครับก็นำไปประกอบการตัดสินใจได้เลยนะครับ ต่อไปเราจะไปดูสถิติราคาของของต้นหอมนะครับย้อนหลังไปหนึ่งปีนะครับ อ้างอิงจากเว็บไซต์ตลาดไทยนะครับ เริ่มที่ เดือน พฤษภาคมนะครับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ราคาต้นหอมนะครับสูงสุดอยู่ที่หนึ่งร้อยสี่สิบหกบาทต่อกิโลกรัมนะครับ ถัดไปเดือนกุมเอ่อเดือนมิถุนายนนะครับสองห้าหกเจ็ด ราคาสูงสุดอยู่ที่หนึ่งร้อยสามสิบสามบาทต่อกิโลกรัมนะครับ ถัดไปเดือนกรกฎาคมนะครับสองห้าหกเจ็ด ราคาสูงสุดอยู่ที่เก้าสิบสามบาทต่อกิโลกรัม ถัดไปเดือนสิงหาคมสองห้าหกเจ็ดนะครับ สูงสุดอยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบสองบาทต่อกิโลกรัมนะครับ เดือนกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด หนึ่งร้อยห้าสิบบาทต่อกิโลกรัมนะครับ เดือน ตุลาคมนะครับสองห้าหกเจ็ด หนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาทต่อกิโลกรัมนะครับ แล้วก็เดือน พฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สูงสุดอยู่ที่หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดบาทต่อกิโลกรัมนะครับ ต่อไปนะครับเป็น เดือนมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับ ราคาสูงสุดอยู่ที่เจ็ดสิบห้าบาทต่อกิโลกรัมนะครับแล้วก็เดือนกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบแปดราคาสูงสุดอยู่ที่สี่สิบสองบาทต่อกิโลกรัมนะครับ เดือนมีนาคมนะครับสูงสุดอยู่ที่หกสิบบาทต่อกิโลกรัมนะครับ แล้วก็เดือนเมษายนนะครับ หรือเดือนที่ผ่านผ่านมานี่นะครับ เดือนเมษายนอยู่ที่ สองร้อย หกสิบสองบาทนะครับหกสิบสองบาทต่อกิโลกรัมนะครับนั่นก็คือราคา ย้อนหลังนะครับของต้นหอมนะครับไปหนึ่งปีนะครับ ก็ บางเดือนก็สูงนะครับ บางเดือนมีเดือนเดือนที่ราคาสูงสุดก็คือเดือน กันยายนนะครับหนึ่งร้อยห้าสิบบาทต่อกิโลกรัมนะครับ ก็ช่วงนี้ก็น่าจะเป็นช่วงที่อากาศ น่าจะเปลี่ยนจากฤดูฝนเป็นฤดูหนาวนะครับเป็นต้นฤดูหนาวนะครับ อาอาจจะมีปัจจัยบางอย่างนะครับที่ทำให้ราคาในช่วงนี้ขยับขึ้นนะครับ ปัจจัยต่างๆล้วนมีผลนะครับไม่ว่าจะเป็น ด้านเศรษฐกิจนะครับ แล้วก็ ฤดูกาลต่างๆนะครับ อากาศ ล้วนมีผลทั้งหมดนะครับ คุณภาพของผลผลิตที่ออกมาสู่ตลาด แล้วก็ ขนาดของผลผลิตปริมาณของผลผลิตนะครับ มีผลหมดนะครับ นะครับ ก็ทุกท่านก็สามารถที่จะ นำสถิติ ราคาในแต่ละเดือนนะครับ ไปใช้ประกอบในการตัดสินใจว่า อาจจะปลูกหรือไม่ปลูกดีนะครับ หรือจะปลูกช่วงไหนดีนะครับ ให้ ผลผลิตออกมาได้ราคานะครับ ก็ ทุกท่านก็สามารถนำไปใช้เป็นประโยชน์ในการตัดสินใจได้นะครับนะครับ เอาละครับ คลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ